สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาบุกหนองปลาผือหกๆครับพี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศ กะผือก็เริ่มล่มแน่แล้วครับพี่น้องเขาเจ้ามาหาสอนหายำ ทั้งงัวทั้งควาย ลงแน่กะนี่ครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ด ปอม เบ็ดโฟม สูตรพิเศษครับพี่น้องวันนี้สิพาใส่สูตรแบบว่า เหยื่อแมงกะช่อนแบบว่า ผมเอิ่น ถอดผ้าล่อปลาครับพี่น้อง นี่ครับผมสูตรถอดผ้าล่อปลา เป็นจังไดครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ นะครับพี่น้องสูตรนี้บางคนก็สิเคยเห็นบางคนก็สิบ่เคยเห็นครับพี่น้อง ครับ ของโฟกัสละถอดผ้าล่อปลาเป็นจังไดครับพี่น้อง สูตรนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ใส่สูตรนี้นำกัน นี่ครับปกติเฮาสิก่อหลังเนาะครับพี่น้องนะ วันนี้ผมสิแก้ผ้ามันเบิดเลยครับพี่น้องโดยการที่แบบว่า หัวผมบ่เอาครับพี่น้อง กล้องก็สิบ่โฟกัสปานใดเว้ย หัวผมบ่เอาปีกบ่เอาครับพี่น้อง ปีกบ่เอาขาบ่เอา บ่เอาครับพี่น้อง ปีกบ่เอาขาบ่เอาเอาแค่นี้ครับ เอาแค่โต นี่ครับผมสูตร ถอดผ้าล่อปลาครับพี่น้องเหยื่อสูตรนี้ สิมานบ่ถาเบิ่งนำกันครับ นี่ครับเอาแค่นี้แล้วก็ เกี่ยวขดเลยครับพี่น้องเกี่ยวโตลงมาเลย นี่ครับผม ขดลงมา เป็นประมาณนี้ครับ สูตรถอดผ้าล่อปลาครับเอาแต่ โตล้วนๆครับพี่น้องปีกขาหัวบ่เอาเลย ครับมาใส่กัน ที่การใส่กับผมมีอย่างไรครับพี่น้อง หย่อนลงไปคือเบ็ดฟอร์มปกติ นี่ครับผมหย่อนลงไปเลยครับเรียบร้อยครับ นี่ครับผม เอาแค่นี้ครับพี่น้อง สูตรเห็นปั๊บยังผ่านมากก็กินครับพี่น้องนะครับเขาก็ก่อโคตรเลย นี่ครับผม สี่ แล้วก็หย่อนลงไปเลยครับพี่น้อง เพราะเอิญยัง บ่ต้องขึ้นยังหลายครับพี่น้อง หย่อนลงไปเลย ก็สิลงสาจังหน่อยครับท่านตัวใดมีไข่ <laughs> นี่เรียบร้อย นี่ครับพี่น้อง ยับลงมาลึกอยู่เด้อครับพี่น้อง <laughs> มาใส่น้ำปลาลองเบิ่งน้ำปลาผือ สิเป็นจังไดครับพี่น้องถ้าลุ้นผลงานครับมื้อนี้ใส่สูตร เขาเอิ่นถอดผ้าล่อปลาครับพี่น้อง เหยื่อแมงกะช่อน สูตรอีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องเอามาใส่ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ส่วนนี้ผมบ่ค่อยได้ใส่ดอกครับพี่น้อง เขาเอิ่นว่าไงวะ <laughs> ข่านเป็ด ข่านเด็ดปีกเด็ดหัวเด็ดหางมันครับพี่น้อง มันต้องแก้ผ้ามันเบิดเลย ก็มื้อนี้ก็มาใส่พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ส่วนนี้ปกติก็เด็ดอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าลุ้นผลงานกันครับว่าสิเป็นจังได เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวมันสิบ่แล้ว ครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ครับผมบรรยากาศตอนเช้า โอ้ย นกนางแอ่นหลายพี่น้อง มาลุ้นเบ็ดสูตร <laughs> อีกสูตรหนึ่งครับพี่น้องสิเป็นจังไดครับพี่น้อง สิคือบ่นะมาลองเบิ่งเนาะพี่น้อง ได้เห็นสูตรนี้ไปนำกันก็ ใส่ให้พี่น้องเบิ่งครับผม ว่าเหยื่อมันใส่ได้ จักสูตรครับผมจิต ถือปีคือสูตร ใส่สดพอครับพี่น้องสูตรใส่ เป็นๆอันนี้ใส่ตาย ส่วนใหญ่ปลาหน่อยนะครับสิเมื่อเล่นกวน อันใส่แบบนี้ <laughs> ส่วนใหญ่ก็สิร้อนนะครับ คือบ่ล่ะพี่น้อง นี่ก็บ่ถือครับพี่น้องสายย่อนๆ ต้องมาเกี่ยว ซื้อครับพี่น้องบ่ถือ ปลาหน่อยมันสิเล่นกวนพี่น้องสูตร นั่งตีงครับพี่น้องนั่งตีง เงียบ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  ปลายังล่ะพี่น้อง ดุบดับดุบดับอยู่นี่ ปลาบ่พี่น้อง มันดุบดับอยู่นะ พี่น้องปลาดุกปลาดุกปลาดุกนั่น เดี๋ยว ปลาดุกเลยครับพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว ปลาดุก มาขวางอยู่แท้ นี่ครับผม มาแล้วครับ ปลาดุกตัวงามอยู่เด้พี่น้อง เอา แต้มแรกเป็นปลาดุกครับเนี่ยครับสูตรนี้ นั่นนี่ก็บ่ถืกครับผม สูตรนี้ส่วนใหญ่ปลาน้อยกินเบิดครับ สูตรนี้บ่ทันปลาน้อยครับ <laughs> ปลาน้อยกินก่อนเบิดครับ เหยื่อยังนี่ครับ ร้อนเบิดครับ เบ็ดบ่ติงเลย โอ้ย บ่ตีเลยตัวนี้พี่น้อง โอ้ เอ้า หลังนี้ก็ถืกพี่น้อง โอ้ย ตัวปลาไหม นี่ครับผม ส่วนใหญ่ปลาดุกมักตายครับพี่น้อง ตัวนี้ ตัวน้อย ส่วนใหญ่มันสิปลาน้อยครับ มาเล่นเหยื่อเขาก่อน ปลาดุก โอ้ ตัวบ่ใหญ่เว้ย ทางนี้ก็บ่ถืกครับ ก็ดิ้นบัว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 อยู่เลย ทางนี้ก็เงียบครับผม พ่อเป็นยังไงพ่อ ถืกดีบ่ บ่ โอ้ย พี่น้อง ปลากินบ่ดีปานใด มันกินบ่ดีครับพี่น้อง ส่วนใหญ่เหยื่อมันถืกปลาน้อยกินก่อนผมว่า ปลาใหญ่บ่ทันได้มาเห็น ปลาน้อยหลายครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง โอ้ย นกมาหลายแฮง ทางนี้ก็บ่ถืกครับ อ่ะ เอา พี่น้องหาอยู่หากินเนาะ ก็สิมื้อหมานมื้อบ่หมานครับ มื้อนี้ลองเหยื่อสูตรนี้เบิ่ง บ่คือครับพี่น้อง คือบ่คือ <laughs> มันบ่เหลือเลยครับพี่น้อง ปลาน้อยมากินก่อนเบิดนะผมว่า หลังนี้ก็บ่ถืกครับ โอ้ย หลังนี้ป้อมคือจั่งถืกดึงเด้อพี่น้อง จั่งถืกดึง ถืกดึง พี่น้อง ปลาเข็ง ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ถ่ายเบ็ดป้อมกับนี่ครับ ถ่ายปิ้งครับพี่น้อง สูตรนี้บ่คือครับพี่น้อง กินบ่ดี กินบ่ดีแต่ตัวน้อยนำ นี่ครับผม สูตรปอกเปลือก หรือว่าสูตรเปลืองผ้านี่ บ่ได้การเลยพี่น้อง บ่ได้การเลย นะพี่น้อง บ่ได้คือบ่ได้นะครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้ก็คือบ่ได้ นั่งนี่ก็บ่ถืกครับ พี่น้อง ปลาลูกคอก นี่ปลาลูกคอกพี่น้อง แม่มันอยู่นี่แหละ <laughs> นี่ครับ มันเลี้ยงลูกมันซะ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮา โอ้ย ใหญ่เท่เท่านะครับพี่น้อง มันเทยาก มันจับยาก มันหลายตัว <laughs> สามตัวครับ ปลาดุกสอง ปลาเข็งตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งไข่อยู่ครับพี่น้องนี่ แต่ว่าสองตัวครับ หน่อยๆ เหยื่อนี่ก็ สูตรนี่ก็ ข้อดีของมันก็คือปลามันมาพ้อมันกินว่ามันคู่ปลานะครับพี่น้อง ข้อเสียคือว่าปลาน้อยมากินก่อนนี่ เหยื่อมันหลอนครับพี่น้อง ปลาซิวไปยังมาตอดครับพี่น้อง เหยื่อสูตรนี้ก็ คันมีปลาน้อยหลายนี่ก็ ส่วนใหญ่สิเซ็ตปลาน้อยก่อนครับ มันมาตอดมาแหบกินนะครับพี่น้อง บ่คือเฮาใส่ลอยเหนือน้ำมันสิดิ้นดิดๆๆๆอยู่ครับพี่น้อง ปลาใหญ่ก็เห็นจั่งสิกินได้ ปลาน้อยก็เทื่อมันบ่ค่อยตอดบ่ทันครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้เฮาก็ถือว่าบ่หมานเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็พอได้ปิ้งได้ป่นอยู่ ก็หาอยู่หากินครับพี่น้อง ก็สิมีมื้อหมานแหน่บ่หมานแหน่ ก็ผมก็อยากให้พี่น้องเห็นว่าแบบวิธีใส่หลายๆแบบนะครับพี่น้อง ก็เอาเหยื่อแมงกะซอนมาใส่อีกในรูปแบบหนึ่งนะครับผม เขาเอิ้นถอดผ้าล่อปลาครับพี่น้อง หรือว่าลอกคราบมันนะครับพี่น้อง ลอกออกเบิด ให้เหลือแต่โตกับก้นมันพี่น้อง ขาเขือปีกบ่เอาก็ใส่สูตรนี้ ปลาก็กินหลายปลาครับ ส่วนใหญ่กับแนวมักก็ของปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุกมัก แต่ว่ามื้อนี้เฮาถือว่ากินบ่ดีปานใดครับพี่น้อง เดี๋ยวก็จั่งว่ากันใหม่พี่น้อง ผมว่ามาลองใส่พี่น้องเบิ่งสูตรนี้ เสร็จปลาน้อยก่อนเบิดครับพี่น้อง เกลี้ยงหลอนเบิดครับเฮีย อ่ะ ได้ปิ้งได้ป่นอยู่พี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆคือเก่าล่ะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผม จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังก็ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวก็สิมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับผม วิธีแบบบ้านๆครับผม การหาอยู่หากินแบบบินเดี่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ